คือธาตุขันธ์ของเรามันบกพร่องต้องการตลอดเวลาต้องพาอยู่พากินพาขับพาถ่ายพาหลับพานอนต้องหามาเยียวยามันนี่เป็นความจำเป็นสำหรับธาตุขันธ์ทีนี้เรื่องจิตใจเรียกร้องหาความช่วยเหลือเจ้าของเพราะจิตใจมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนไม่มีบุญมีกุศลเป็นเครื่องหนุนตนเลยจึงต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้ใจเป็นอาหารโอชารสเลิศเลอคือคือธรรมสู่ใจ การให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการเจริญเมตตาภาวนาก็ดีนี่คือธรรมที่เลิศเลอหรืออาหารนั้นเลิศเลอเข้าสู่ใจอันนี้เราจะพาเราไปสู่คุณงามความดีทั้งหลายไปสถานที่สมหวังของเรานี่คือจิตใจก็อิ่มเอิบด้วยศีลด้วยธรรมร่างกายก็พอกับธาตุกับขันธ์ในการอยู่การกินจิตใจก็พอกับศีลกับธรรมแล้วคนนั้นไม่จนตรอก ไปไหนไม่จนตรอกไม่จนตรอกจนมุมเพราะภายในก็พร้อมแล้วด้วยบุญด้วยกุศลภายนอกเราไปเลี้ยงดูมาแล้วจนกระทั่งถึงวันตายเมื่อมันตายแล้วมันจะไปไหนก็ไปบุญกุศลอยู่กับหัวใจแล้วเราไม่จนตรอกจนมุมแหละให้พากันสร้างบุญสร้างกุศล